สวัสดีค่ะนักเรียนมาตามนัดนะคะ วันนี้มีงานในเรื่องของคำที่ใช้บันและบันที่เขียนด้วยรอหันนะคะ ซึ่งงานของเราอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ พร้อมแล้วเปิดหนังสือและทำไปพร้อมๆคุณครูเลยค่ะ โจทย์มีอยู่ว่า อ่านคำแล้ววงกลมล้อมรอบคำที่เขียนผิด และเขียนแก้ไขให้ถูกต้องค่ะ มีคำทั้งหมด สิบ คำด้วยกันนะคะ มีคำว่า บันดาล บรรดา บรรทุก บันได บันเทิง บันทึก บรรจบ บรรทัด บรรลือ และบรรยากาศค่ะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ให้นักเรียนวงกลมนะคะ ล้อมรอบคำที่เขียนผิด ฉะนั้น สิบ คำนี้มีคำที่เขียนผิดและคำที่เขียนถูกนะคะ ครูจะเฉลยว่าคำที่เขียนผิดนะคะ มีทั้งหมด หก คำด้วยกัน คาบนี้คุณครูเฉลยให้กันก่อน สอง คำนะคะ คำแรกที่เขียนผิดนะคะ คือคำว่า บันดาล ต่อไป คือคำว่า บรรดา อ่า สองคำนี้นะคะ เขียนผิด เมื่อเราได้คำที่เราวงกลมแล้ว เรานำคำเหล่านี้มาเขียนใหม่ตรงเส้นประข้างล่างนี้นะคะ บันดาลจากที่เขียนเป็นรอหันจริงๆแล้วต้องเขียนเป็นบอใบไม้ ไม้หันอากาศค่ะ แล้วก็เขียนลงไปข้างล่างนี้เลย ต่อไป บรรดา จริงๆแล้วต้องเขียนว่าบอใบไม้รอหันค่ะ อ่ะถึงจะถูกต้อง และเอานำคำที่เขียนถูกนะคะ เขียนลงไปตรงเส้นประได้เลยค่ะ ซึ่งหมายความว่านักเรียนจะต้องหาคำเพิ่มเติมอีก สี่คำนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนเก่งค่ะ สามารถหาคำอีกสี่คำนั้นได้ อาสู้ๆค่ะ เขียนให้ถูกนะคะ และงานในวันนี้นะคะ ให้ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ ย้ำค่ะ ส่งทางไลน์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ และก่อนถ่ายส่งให้คุณครูสำรวจความถูกต้องของงานก่อนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคุณครูวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย